สวัสดีครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับที่รักและเคารพสู่คู่สุคนครับ ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ สิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศในการ ติดตั้งเวทีทำการแสดงวันเปิดฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ครับ อ้าวสวัสดีครับ
พ่อกิติศักดิ์ที่เอามะละกอมาให้วันก่อน
พ่อกิติศักดิ์
ครับ
โอ
มาจากเมืองเลยอ่ะ
้
เมื่อวานผมไปบ้านเพื่อนอยู่
มาจากเมืองเลย ครับผม
ก็เลยไม่ได้มาแวะเมื่อวานแต่
โอ้
เลื่อนกะจะมาดูแต่เมื่อคืนนี้ก็เลยมานอนโรงโรงแรมรอเลยตื่นเช้ามารถที่จอดสนามอยู่
อืม
ไปกินข้าวบ้านลูกสาวมาแล้ว ข้าวงายน่ะ
อืมมากับใครครับ
ตอนแรกมาสองคนแล้วเพราะว่าเปลี่ยนแผนปุ๊บบรรจงกลับบ้านเมียโทรตาม มาสองคน
ครับผม
วันก่อนที่เอามะละกอมาลงให้แล้วรีบออกน่ะ
โอ้ โอ
มะละก้อตำส้มตำที่ว่าพ่อกิติศักดิ์จากเมืองเลยนั่นแหละยังไม่ทันได้ทัก้
โอ นี่ครับนี่ครับพ่อกิติศักดิ์จากเมืองเลยขอบคุณมากครับขอบคุณมากแล้ว
พ่อผู้ใหญ่ ทีมงานจากเมืองเลยเดี๋ยววันนี้คง่มีตามมานั่นแหละ
นี นี่
แกก็จะตามมาอยู่
โอ้ อันนี้แสดงว่า มาชม
ตั้งใจเลย
ตอนติดตั้งเวทีเลยตัวนี้
ใช่ดูทุกอย่างขั้นตอนเลยเนี่ย
ครับผม โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เอารถอะไรมาครับนี่
นั่นน่ะ
ไหน
จอดอยู่ร่มอยู่หน้าหอจันทร์
โอ้ครับผม
ผมเตรียมหม้อนึ่งข้าวมาเผื่อพวกไทยเลยเพื่อนกลุ่มแฟนคลับ เอฟ ซี ที่พวกกันทักกันอยู่ บอก
อืม
ผมแช่ข้าวนะ
โอ
หนึ่งขวดใหญ่ๆเออมีมะละกอมีไก่ย่างใครจะมากินด้วยมาบ่ายๆเริ่มนึ่ง
้ โอ้ยินดีครับยินดียินดี
ตรงนั้นแหละใกล้ๆ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ อืม นี่กำลังติดตั้งเวทีพอดีครับ
เดี๋ยวมีโปรแกรมตอนนี้ทางเมืองเลยมีมั่งยังพ่อผู้ใหญ่
เมืองเลยเดี๋ยวก่อนนะครับเมืองเลยจะอยู่ที่ไหนเนาะเดี๋ยวผม
เดี๋ยวรอฟังข่าวดีลูกรักผม
มี วันที่ยี่สิบห้ากุมภา อ่าวันที่สิบสี่กุมภา
วันวาเลนไทน์เลย
วันวาเลนไทน์อยู่วัดนาด้วง
อยู่นาด้วงโอเค
ครับ ครับ
เดี๋ยวจัดชุดใหญ่ต้อนรับ
ครับผม
แล้วก็ถ้าอย่างไรเนี่ย
เจ้าหน้าที่
ปีนี้ถ้าลูกรักผมตอบประโยคสามได้ปีหกแปดปีพอตอบได้ปุ๊บผมจะปรึกษากันแล้วมาทำสัญญาเลย
ครับผม โอ้ยินดีฮะ
ถ้าเขาสอบได้นะสอบได้นะ
เอ อ
ต้องดูกันว่าจะสอบได้
ได้ให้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 ได้นะครับโอ้ขออนุญาตแป๊บเดียวครับ
ผมได้ตามสะดวก
สวัสดีครับสวัสดีครับเจ้านาย <laughs> โอ้มาตรวจตาไม่กำลังใจวะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เช็คเช็คอากาศดีเลยมันบ่
ก็ อากาศก็สิประมาณนี้ล่ะสอดแจ้งก็สิประมาณนี้ล่ะครับเนี่ย <laughs>
โอ้เอาแจ้งเลยบ่
เอาแจ้งนั่นล่ะพอดีพอดี
พอดีออกตรวจมากก็เลยเห็นเนี่ยพออันกลางก็เลยแวะกลับมาทักทายมัน
ครับผมครับผม พอดีมันมันใหญ่ตั้งแต่มือมือก้อนนี่
มื้อ ครับครับ มื้อแรกเวลายังสิมาผมมีซื้อกันเด้
เชิญชวนครับ
เพราะกับชุดเคลื่อนที่เร็วนำนะ
ยินดียินดี <laughs>
เออ
ตัวตัวมาเบิ่งแย่งให้ตัวเนาะ
ครับ ครับครับโอเคครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับเจอกันครับโอ้ นี่ ครับ
พ่อผู้ใหญ่นาด้วงนี่ที่วัดเลยหรือเปล่าที่บ้านงานอะไร
ครับผม งานบุญประจำปีเลยครับ บุญประจำปีเลยนะ
ตัวอำเภอเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับในอำเภอในวัดอ่าวัดที่เป็นอ่า
โอเค
วัดที่ อะไรวัดผมจำนะ
วัดวีระป่ะ
วัด
สนามเทศบาลหรือเปล่าฮะ
วัดใหญ่เลยวัด
โอเคถ้านาด้วงชัดเจน
วัดทองคำอ่ะที่เป็นอ่าเขาเรียกว่า ในนาด้วงเนี่ย
โอเคโอเค
ครับ
โอเคแล้วผมมีแฟนคลับมี เอฟ ซี อยู่ตรงนั้นไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะเตรียมต้อนรับด้วยมะละกอเอ่อเครื่องตำส้มนี่เราจะเตรียมไว้ต้อนรับทีมงาน สิบสี่กุมภา
โอ้ยินดีเลยครับยินดีเลย
<laughs>
ครับผม อ
อ่าผมจะเตรียมืเครื่องเครื่องครัวพวกตำต้มพวกส้มตำเนี่ยอาหารพื้นบ้านอ่ะพวกผักพวกอะไรเนี่ยเตรียมให้ลูกๆทีมงาน
ม <laughs> เออ โอ้ยจะเมียนเป็นดีก็ให้
ทำไงได้มีใจแล้วอ่ะ
นี่พี่น้องครับ
<laughs>
ขอบคุณมากปะขอบคุณมากเลย นะครับ
มาไม่มีเวลาคุยด้วยก็เลยรีบไปธุระก็เลย
ผมมาขอบคุณไอ้พี่แดงที่โอนค่ากาแฟกาแฟมาให้ทีมงานคอนวอยครับ
พี่แดงทางไหนล่ะ
พี่แดงที่เฮาเนี่ยล่ะทางพุ่นละกรุงเทพพุ่นละ
พี่แดงคือแม่แดงเอาแดงแดงสิเลยวะ
พี่แดงแม่น
เอาขอบคุณหลายๆครับ
แดงละเอียด ขอบคุณเด้อพี่แดงเด้อครับให้เจริญเจริญลุงเลี้ยงไปหนาเด้อครับขอบคุณ
เอา กินแล้วกินแล้วทำงานได้บอกลูกน้องว่ากินแล้วนอนเด้
โอเคครับ
เอาไป
โอเคผมไม่
สั่งหัดสายจวดขอบคุณป๋ามากครับอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวผมก็
อ๋อครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอน
เที่ยวไปเที่ยวมา ขอบคุณมากครับ
บ่ายๆเดี๋ยวทีมงานจะเข้ามาจะมาสักกี่คนยังไม่รู้
นี่ นี่ครับ เอฟ ซี ผู้ใจดีขอบคุณมากครับ เอา โฟร์แมนมาได้ใส่เนี่ยมาคุมงานเนี่ย
อยู่แล้วนี่ล่ะ
ฮะ โอ้จานเขียว
งาน อยู่แล้วนี่ล่ะ
มาจอบเลย คือว่าเห็นงานน้ำเขา
ว่าให้บ่ได้ดอก
นั่น
บ่ได้มานั่นเนาะ
เออเอามาชมเชย เออเอาจวดจวด ใช่ละ มันจะได้ยับมาทางพี่บ่นี่ ฮะ สร้างหัดสายจวด มันฮอดใส่เพราะว่ามันที่ล้อมล้อมเอาห้องน้ำคือเก่าเด้
ก็วันนี้ของเฮามันเหลือก็ก็ว่า
บ่มันเลิกเก่าๆก็บ่เลิกหลายดอกอย่าให้มันย่อนไปพุ่นหลายมันสิ ก็ล้อมเอาห้องน้ำคือเก่า
นี่ครับเนี่ยไอ้นี่สำคัญเงามาเสียบจะหัน ตกนี่ แล้ววันนี้
จอ แอล อี ดี มานี่สิบอก
ขั้นสันอีกจึกมาหันนี้ จอยดีอีก
อย่าให้มันกว้างไปข้างหลังอ่ะ
ไอ้
มันกว้างเกินไปมันไปกินพื้นที่ข้างหน้ามันไปบังต้นไม้
เดี๋ยวมาอีกว่าหนึ่งเอา เดี๋ยวมันอีกว่าว่าหนึ่งเอา
นี่
นั่นน่ะนะ
มานี่ นี่ให้มัน มันก็บ่เอาพอดีนั่นล่ะก็บ่ได้ว่ากว้างว่าแคบมันจะไปเบียดพุ่นเกินไป เวลาเขาถ่ายภาพถ่ายหยัง
เดี๋ยวตอนตอนปีนมันจะแคบหน่อยนี่ฮอดนี่จิครับ หลัง
นี่ละเอานี่นะ
นี่นั่งร้าน
จริงๆแล้วคือนางร้านจอ แอล อี ดี นี่ทางขึ้นนี่
เออเอาอยู่นี่เลย
ขึ้นไปนี่เออก็ต่อจากหันหน้ามันสิไปฮอดไสกระช่างมัน
เอาเอาตัวนี้เป็นหลัก
บัดนี้ มิกเซอร์เขาก็อยู่ซื่อนี่ล่ะนี่กลางอยู่รถซื้อรถคันจอดอยู่นี่ล่ะ กลางเลยนี่ กลางมองอะ ฟ้อหน้านี่ ก็อยู่ซื้อรถหมู่เจ้าเอาไม้อัดคันนี้ลงนี่ แม่น
แล้ววันนี้จอ โอเคพักเท่าเออพักนี้ที่นี้
เออกัน
มันสิเข้ามาอีกมันสิเข้ามาอีกโค้ง โค้งอีกตัวหนึ่ง แล้วมันก็มีจไอ้มองไอ้สิมาไอ้ขึ้นขึ้นนั่นพักไอ้นั่นนะ พักค่อยไหม ไอ้ช่องเม็ดนึงอ่ะ อีก
เออให้
มันก็พอดีละ
ฟังบ่เอาตัวนี้มานี่อย่าบ่บ่บ่ต้องเผื่อไว้เอาพอดีเลยนี่
เออมัน
เอามองผมยืนอยู่นี่
เออลงตัว
เจ้าต้องเอามองนี้เป็นเกณฑ์ ปล่อยไปพุ่นมันสิฮอดไสกระช่างมัน เพราะว่าเหลียวเบิ่งแล้วนี่เทิงเต็นท์เทิงรถมันสิพอดี
เอาอย่าไปที่ห้องมาใส่หลักคุณ ถอยถอยมาตั้งถอยมาตั้งถอยมา
เอาอันนี้เป็นทีมเวทีครับเดี๋ยวทีมนางลาดช่างสุกกสิมาอีก นะครับนี่ให้พี่น้องได้เบิ่ง ในการติดตั้ง ผู้เฮ็ดเวทีนี่ก็ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสองถึงสิบสี่คนครับ แต่ตัวเวทีอย่างเดียวเด้อครับเด้อ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับโครงสร้าง ตัวอื่น ทีมเครื่องเสียงก็ต่างหากทีมไฟก็ต่างหากทีม แอล อี ดี ทีม คอสตูมก็ต่างหาก อันนี้ทีมนั่งลานก็ต่างหากครับอันนี้อันนี้ทีมเวทีนะครับ ให้พี่น้องทำความเข้าใจว่า ก็จะมีประมาณนี้ ได้บางส่วน ว่าท่านได้เข้ามาเบิดครับ สิเหลือรถนั่ง นั่งลานอีกสองคัน เอาฝากพี่น้องนะครับให้กัน ติดตามพี่น้อง มือแรง อย่าลืมเข้ามาเบิ่งมาชมนะครับมือวันเปิดฤดูกาลของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับอยู่ นะ สนาม กีฬากลางบ้านแพงครับเอิ้นง่ายๆเลยครับนี่ พี่น้อง เข้ามา สะดวกสบาย นะครับจังใดก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจเข้ามาให้แห้งสนับสนุนกับลูกหลานเด้อ นะครับซอยเชียร์ซอยกันผลักดันซอยกัน ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ ถือว่าบรรยากาศในตอนนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นะครับ ว่าเฮาติดตั้งเวทีแล้ว แล้ว ฝากพี่น้องนะครับที่สิเข้ามาชมบรรยากาศ มื้อแลงทางด้านหน้าเวทีแล้วก็บรรยากาศทางด้านในกลุ่มปิดเด้อพี่น้องครับ ก็ทักไปทางเพจเพจลำเพลินได้เลยฉะนั้นแล้ว สำหรับคลิปนี้ คงสิอำลาพระจากพี่น้องเอาไว้เพียงแค่นี้ครับพ้อกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ดีครับสวัสดีครับ